หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ทำการเดินเครื่อง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขออนุญาตทำงานก่อนครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ทำการเดินเครื่อง เดินเครื่องแล้วก็สูบขึ้นแท้งสูงนะครับ ตอนนี้ก็สูบได้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเป็นมอเตอร์เก่าที่ เอามาซ่อมใช้นะครับ ก็จะมี ซีล รั่วนิดหน่อย แต่ก็ใช้ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่มา ตัวนี้ใช้ตัวนี้ไปก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่ เสียตัวที่ไหม้ ก็ต้องเอาไป ซ่อมแซมนะครับ ไปพันมอเตอร์ใหม่ ตอนนี้กำลังสูบน้ำขึ้นบนแล้วครับ ประมาณสักสี่ชั่วโมงน่าจะเต็มครับ